สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนาย XEYKEZ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่อง jigokuraku อีกแล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้ว ผมได้บอกว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเหล่าเซียนและท่านเทนเซน แต่ถ้าผมไม่อธิบายเกี่ยวกับเต๋าที่เป็นแก่นหลักในเรื่อง jigokuraku ก่อน ผมก็กลัวว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาในคลิปต่อไป ซึ่งมันเชื่อมโยงกัน ผมจึงขอทำคลิปเกี่ยวกับเต๋าก่อน รับรองว่าคลิปต่อไปเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเหล่าเซียนแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังเนื้อหาเกี่ยวกับเต๋าได้เลยครับ เต๋าคืออะไร ตามที่ผมไปหาข้อมูลมา เต๋าเป็นพลังงานต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นปฐมธาตุ ส่วนในเรื่อง jigokuraku เต๋าเป็นพลังหลักที่ใช้ในเรื่องเลย เต๋าเป็นพลังชีวิตที่สามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิต และไม่มีชีวิต มันสามารถปรากฏและใช้เพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆได้ ถ้าผู้ใดควบคุมเต๋าจนเชี่ยวชาญ ก็จะมีพลังเปรียบเสมือนพระเจ้า เต๋าเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เช่น ดิน น้ำ พืช วิญญาณ เนื้อ อากาศ และอื่นๆ ว่ากันว่าเต๋ากำเนิดจากจุดทันเดน ซึ่งอยู่ใต้สะดือแล้วไหลเวียนไปทั่วร่างกายของสิ่งมีชีวิต แล้วค่อยไหลเวียนไปยังจุดทันเดนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจุดทันเดนได้รับความเสียหาย สิ่งมีชีวิตนั้นก็จะได้รับความเสียหายด้วย เพราะจุดทันเดนเป็นจุดอ่อนของสิ่งมีชีวิต เต๋าสถิตอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตจะตายไปแล้ว ก็ยังหลงเหลือเต๋าอยู่ แต่อาจจะเป็นเต๋าในรูปแบบสิ่งไม่มีชีวิต หรืออนินทรีย์แทน เต๋าคือการมองเห็นพลังชีวิตเป็นรูปร่าง ในเรื่องบุคคลที่ยังไม่รับรู้ถึงเต๋า จะยังไม่สามารถมองเห็นหรือตระหนักถึงเต๋าได้ บุคคลที่เบิกเนตรเท่านั้นถึงจะมองเห็นเต๋าได้ หยินหยาง หยินหยางคืออะไร หยินหยางคือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนพลังของจักรวาล โดยทั้งสองคำนี้ก็จะมีพลังที่ต่างกันออกไป ดังนี้ พลังด้านหยิน คือส่วนที่เป็นสีดำ จะแสดงความหมายถึงดวงจันทร์ที่มีแสงนวลอ่อนโยน หรือจะหมายถึงพลังของเพศหญิงที่มีความเยือกเย็นสงบ เป็นพลังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเต็มใจ อีกทั้งยังสามารถรับการกระทำอีกฝ่ายได้ดี พลังด้านหยาง คือส่วนที่เป็นสีขาว จะแสดงความหมายถึงพระอาทิตย์ หรือจะหมายถึงพลังของเพศชาย มีความกระตือรือร้น การเคลื่อนไหว การเจริญเติบโต และความเจริญรุ่งเรือง ในเรื่อง jigokuraku แนวความคิดของหยินหยาง เป็นองค์ประกอบหลักของเต๋า การจะใช้เต๋าได้จิตใจของคนเราต้องสมดุล โดยการปฏิบัติตามทางสายกลางของพระพุทธศาสนา หมายความว่าบุคคลนั้นต้องทำให้จิตใจอยู่ในสภาพเป็นกลาง เช่น จุดแข็งและจุดอ่อน ความโกรธและความสงบ ความกลัวและความกล้า ความนิ่งและการเคลื่อนไหว ความมืดและแสงสว่าง เป็นต้น มีบางกรณีที่เต๋าได้ถูกใช้ออกมา แม้บุคคลนั้นไม่ได้ตระหนักรู้ถึงเต๋า เพราะฉะนั้นบุคคลที่ใช้ได้เองจึงเรียกเต๋าแตกต่างกันออกไป เช่น คลื่น หรือจิต อารมณ์ที่พุ่งทะยานขึ้นอาจทำให้เต๋าเพิ่มพูนขึ้น ซึ่งจะทำให้เต๋าของบุคคลเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น รวมทั้งส่งผลต่อทั้งจิตใจและร่างกาย อารมณ์เช่นความรักและความโกรธได้รับการชี้ให้เห็นว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของปรากฏการณ์นี้ เนื่องจากเต๋าสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยความไม่ลงรอยกันระหว่างอารมณ์ เต๋าของผู้ใช้จะมีพลังลดลง หากพวกเขาเอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางความเป็นและความตาย ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยทำให้เต๋าเพิ่มพูนจนถึงขีดสุด เต๋าของสิ่งมีชีวิตแบ่งได้เป็น5ธาตุ ธาตุทั้ง5เป็นไปตามวัฏจักรของการฟื้นฟูและขัดขวางผลกระทบซึ่งกันและกัน และเริ่มต้นเมื่อบุคคลสองคนสัมผัสทางกายภาพ คุณสมบัติเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าส่งผลกระทบอย่างมากต่อกระแสการต่อสู้ ธาตุทั้ง5นี้เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจริงของจีน โดยจะเรียกว่าปัญจธาตุ ทฤษฎีปัญจธาตุ ในศาสตร์การแพทย์แผนจีน ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลรวมถึงร่างกายของมนุษย์ล้วนก่อเกิดขึ้นและถูกขับเคลื่อนผลักดันโดยชี่หรือลมปราณ ซึ่งสรรพสิ่งแม้ว่าประกอบขึ้นจากชี่ แต่หากจำแนกตามลักษณะเด่นที่แตกต่างกันของสรรพสิ่งในธรรมชาติ สามารถจัดกลุ่มสิ่งที่มีลักษณะเด่นใกล้เคียงกันได้เป็น5ธาตุ ประกอบด้วย ไม้ ไฟ ดิน โลหะ และน้ำ รวมเรียกว่าปัญจธาตุ ลักษณะเด่นของธาตุต่างๆ ไม้ส่งเสริมไฟและเป็นปฏิปักษ์ต่อดิน ไฟส่งเสริมดินและเป็นปฏิปักษ์ต่อโลหะ ดินส่งเสริมโลหะและเป็นปฏิปักษ์ต่อน้ำ โลหะส่งเสริมน้ำและเป็นปฏิปักษ์ต่อไม้ น้ำส่งเสริมไม้และเป็นปฏิปักษ์ต่อไฟ การส่งเสริม จะส่งเสริมธาตุกันเป็นลำดับวงกลม การส่งเสริมจะช่วยฟื้นฟู ช่วยเติมเต็ม และเสริมสร้างเต๋าของแต่ละคน เมื่อพวกเขาสัมผัสร่างกายกับผู้ที่มีธาตุที่ส่งเสริมกันได้ แม้ว่าบุคคลนั้นจะไม่ใช่ผู้ใช้เต๋า เนื่องจากทุกคนมีเต๋าสถิตอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว เมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งสองที่มีธาตุเหมือนกันต่อสู้กันเอง สิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการควบคุมเต๋าสูงกว่าจะเป็นฝ่ายชนะไป การปฏิปักษ์หมายถึงเมื่อสิ่งมีชีวิตที่ธาตุเป็นปฏิปักษ์สัมผัสกัน สิ่งมีชีวิตที่แพ้ธาตุจะอ่อนแอลง แนวคิดเกี่ยวกับเต๋าหากจำลองเป็นภาพเสมือนจริง เต๋าก็เหมือนกับสายน้ำที่ปกคลุมทั่วร่างกาย ปริมาณและความเร็วของกระแสจะเพิ่มความแข็งแกร่ง ธาตุเป็นความแตกต่างในทิศทางของกระแส ส่งเสริมคือกระแสน้ำที่ช่วยหนุนของอีกฝ่าย ปฏิปักษ์คือกระแสที่บั่นทอนหยุดยั้ง ความสามารถของผู้ใช้เต๋า เต๋าคือประสาทสัมผัส ไม่ใช่เพียงแค่การมองเห็น แม้ผู้ใช้จะตาบอด แต่ก็สามารถสัมผัสเต๋าและโครงสร้างของสิ่งรอบตัวได้ นับตั้งแต่วินาทีที่บุคคลปลุกเต๋าขึ้นมาได้ ผู้ใช้เต๋าจะได้รับสัมผัสที่ 6 ซึ่งพวกเขาจะได้รับความสามารถในการรับรู้ถึงบุคคลที่ใช้เต๋าเหมือนกันได้ โดยการตรวจจับของเต๋า ผู้ใช้สามารถรับรู้ทุกรายละเอียดของบุคคลอื่นได้ เช่น ส่วนสูง น้ำหนัก เพศ หรือแม้กระทั่งทรงผม เนื่องจากเต๋าสามารถพบได้ในสิ่งไม่มีชีวิตเช่นกัน ผู้ใช้จึงสามารถสัมผัสเต๋าของภูมิประเทศรอบตัวของพวกเขาได้ เพื่อช่วยในการนำทางและหลบหลีกอันตราย พลังในการหลบหลีก ในการต่อสู้ผู้ใช้เต๋าสามารถทำนายการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ ทำให้ง่ายต่อการหลีกเลี่ยงและโต้กลับ แถมยังสามารถระบุจุดอ่อนของสิ่งมีชีวิตได้ เพื่อสร้างความเสียหายที่รุนแรง เต๋าสามารถใช้เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของผู้ใช้ได้ แถมยังสามารถใช้เต๋าห่อหุ้มอาวุธเพื่อเพิ่มพลังการโจมตี หรือแม้กระทั่งห่อหุ้มร่างกาย เพื่อได้รับผลกระทบจากการโจมตีน้อยลงอีกด้วย การลบตัวตนเป็นเทคนิคที่ควบคุมปริมาณของเต๋าให้ลดลง ทำให้เต๋าเบาบาง เปรียบเสมือนทำให้ตัวตนเบาบางลง ทำให้คนอื่นไม่ตระหนักรู้ถึงตัวตนของผู้ใช้ การใช้เต๋าห่อหุ้มอาวุธ หากใช้เต๋าห่อหุ้มอาวุธแล้วโจมตี จะทำให้การโจมตีแข็งแกร่งขึ้น และสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ แม้ว่าจะไม่โดนจุดสำคัญก็ตาม ราวกับว่าโดนโจมตีไปยังวิญญาณโดยตรง เทคนิคการใช้เต๋าระดับสูง การใช้เต๋าระดับสูงนั้น พบเห็นแค่เพียงเหล่าเซียนในเรื่องเท่านั้นที่ใช้ได้เนื่องจากเหล่าเซียนได้ฝึกฝนเต๋ามาเป็นเวลาหลายปีแล้ว จึงสามารถควบคุมเต๋าได้อย่างอิสระ กระสุนพลัง เป็นการสร้างเต๋าเป็นรูปร่างก้อนพลังงานแล้วปล่อยออกไป สร้างความเสียหายแก่สิ่งที่ถูกโจมตี สิ่งมีชีวิตธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็นคลื่นพลังได้ยกเว้นผู้ที่ใช้เต๋าได้เท่านั้น สายฟ้า เป็นการแปลงเต๋าให้เป็นสายฟ้า สายฟ้าที่ปล่อยออกมาสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่สิ่งมีชีวิตได้ เกราะเต๋า เกราะเต๋าได้รับการอธิบายว่าคล้ายกับเส้นใยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งห่อหุ้มร่างกายไว้ ช่วยป้องกันการโดนโจมตี และช่วยป้องกันผลจากการแพ้ธาตุอีกด้วย การควบคุม ความสามารถนี้ทำให้ผู้ใช้เต๋าสามารถควบคุมเต๋าของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตได้ ตามที่อธิบายไว้ต้นคลิป เต๋าคือพลังชีวิตที่สถิตอยู่ในทุกสรรพสิ่ง การควบคุมเต๋าของสิ่งไม่มีชีวิตจะง่ายกว่าเต๋าของสิ่งมีชีวิต เช่น การควบคุมแทรกแซงเต๋าในอากาศ สามารถทำให้อากาศกลายเป็นพื้นให้เหยียบได้ หรือแม้แต่ควบคุมออกซิเจนในอากาศให้ติดไฟ หรือควบคุมดินให้ก่อเป็นรูปร่างได้ ส่วนการควบคุมเต๋าของสิ่งมีชีวิตนั้นทำได้ยาก ในเรื่องมีเพียงการตรึงศัตรูไว้เพียงชั่วคราว และการใช้พลังแบบไซโคคิเนซิสในการผลักศัตรูและบดขยี้ร่างของศัตรูได้ ภาพลวงตา ความสามารถสร้างภาพลวงตาเป็นการสร้างภาพลวงตาให้สิ่งมีชีวิตอื่นเห็น ผลเสีย การใช้เต๋านั้นเป็นเหมือนดาบสองคม เนื่องจากโดยพื้นฐานแล้วเต๋าเป็นพลังชีวิตของผู้ใช้ การใช้มากเกินไปก็อาจทำให้ร่างกายของผู้ใช้รู้สึกอ่อนเพลีย และหากใช้เกินขีดจำกัดอาจทำให้ผู้ใช้เสียชีวิตได้ อาการจากการใช้เต๋าอาจมีแม้กระทั่งเลือดกำเดาไหล เหนื่อยล้า แถมยังสามารถทำให้บุคคลนั้นสูญเสียความทรงจำและหลงลืมตัวเองและผู้อื่นไป ซึ่งสามารถรักษาให้หายได้ด้วยการฟื้นฟูของเต๋าเท่านั้น เอาละครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมฟังมา ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับเต๋าที่เป็นพลังหลักในเรื่องมากขึ้น เพื่อปูพื้นสำหรับคลิปต่อไป เนื่องจากข้อมูลเกี่ยวกับเต๋ามีมากเกินไป และอาจเป็นการสปอยได้ ผมจึงขอสรุปให้ฟังเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปสัญญาว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับท่านเทนเซนแน่นอนครับ และถ้าหากข้อมูลของผมผิดพลาดตรงไหน ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอยากให้คลิปต่อไปออกมาเร็วๆ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ